ทุกคนอยู่ไหนกันบ้างครับ ก่อนผมกด report ผมยังไม่บอกศพอยู่ไหน
อยู่ห้องแอดมิน JAIRAW ครับ
ผมอยู่กับพี่โซฮานที่ห้องแอดมินจ้า
อยู่กับป๊อกกำลังจะเดินผ่านห้อง
ห้องเครื่องด้านบนครับ
ฟองฟองเติมน้ำมันค่ะ
อ่าสีเขียวอยู่ไหนครับ
สีเขียวอยู่กับสีฟ้าห้องแอดมินครับ
อ่าผมจะบอกให้ว่าศพอยู่ไหนศพที่ผมเจออยู่ในห้องไฟครับ
เฮ้ยงั้นฟองรู้
เฮ้ยอยู่ในห้องไฟ
พี่ใหม่
งั้นใครอยู่กับสีเขียวที่ห้องแอดมินบ้าง
เฮ้ยเคเคอย่างงี้ใครใครใครตอนแรกใครอยู่ห้องไฟตอนแรกใครอยู่ห้องไฟคนเดียว
ไม่รู้
พี่ใหม่
ห้องไฟผมไม่ได้ไปเลยผมไม่ได้ไป
พี่ใหม่บอกว่าพี่ใหม่ออกมา
ไป
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
อยู่ห้องพยาบาล
อ้ายกูอย่างชอบเลยว่ะทุกคน
말해봐 다 어서 다 'cause I'm not shy Not shy
นี่วันของผมจริงๆนะคนเชื่อไหมอ่ะ เชื่อปะเชื่อไหมว่าวันของผมอ่ะ
ฮะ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 
คุณว่ากู
เฮ้ย
ตายสองคนเลย
เฮ้ย
เอ้า
เยี่ยเร็วเกิน
ฆาตกรแม่งเหี้ยมมาก คือมันเดินมาห้องไฟ ผมว่ามันน่าจะ double kill ห้องไฟนะ ผมอะเป็นคนเจอศพใช่ไหมจำได้ว่าเหมือนกับกำลังกำลังจะล้มอะมันพอดีอะมันพอดีเลยพอดีจริงแต่ผมมองสีไม่ทันไม่ทุกคนจริง
ใครใครอยู่ไหนกันบ้างดีกว่า ตอนสุดท้ายก่อน report เด้งอ่ะ
ฟองฟองฟองอยู่ขวาอยู่ฟองไปทำเอ่อดาวน์โหลดตรงห้องยิงยิงจรวดตรงนั้น
ใครใครพูฟให้น้องฟองได้บ้างครับ
ใช่ผมผมผมเดินผ่าน
โอ้พี่ DoubleK พี่คิดว่าฟองเป็นอีกแล้ว
โอ้ต้องคิดอยู่แล้วเพราะฟองอ่ะ ไว้ใจไม่ได้
งั้นที่ป๊อกคิดคือพี่ใหม่อาจจะฆ่ากล้องที่ เอฟ เค ห้องคาเฟ่ส่วนพี่บีบีนี่
ไม่อยู่
กับอเล็กกับอเล็กสองคนอ่ะพี่ใหม่กับอเล็กอ่ะ
ส่วนส่วนที่พี่บีบี DoubleK อยู่ไหนนะพี่
เออ
ผมอยู่ทางซ้ายครับ อยู่ทางซ้ายตรงหน้าอ่า security แต่ยังไม่ได้เข้าไป
แต่ผมยังไม่ได้เดินเลยนะทำไมผมเป็นคนผู้สงสัยแล้วเดี๋ยวเรา
เคเคมุดท่อไป security หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอางี้กูหมดใจแล้วก่อนแล้วกัน
JAIRAW เจอศพโดนสงสัยกูงงเลย
ว่าอเล็กว่าอเล็กไม่ต้องเจอกูหรือเปล่า
เราเราต้องบอกเว้ยว่าเราอยู่ไหนไม่งั้นมันจะโดนโดนน่าสงสัยกว่าเดิมอีก ยังไงก็ต้องบอกนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเนียนเนียนเนียนอยู่ ถือว่าเนียนอยู่ เข้าบ้านไปแล้วผมว่าเล่นง่ายแล้วเอาจริงๆใครมันกวนตีนไฟวะ ไอโคลาแม่งวิ่งฉีกออกขวาเลยเมื่อกี้ โอ้ยมือไม้สั่นเว้ยมือไม้สั่นอยากจะฆ่าคนจังเลย ฟองเขากลัวเราแล้ววะ ทุกคนอยู่ไหนกันบ้างครับก่อนผมกด report ผมยังไม่บอกศพอยู่ไหน
อยู่ห้องแอดมิน JAIRAW ครับ
ผมอยู่กับพี่โซฮานที่ห้องแอดมินจ้า
อยู่กับป๊อกกำลังจะเดินผ่านห้อง
ห้องเครื่องด้านบนครับ
ฟองฟองเติมน้ำมันค่ะ
อ่าสีเขียวอยู่ไหนครับ
สีเขียวอยู่กับสีฟ้าห้องแอดมินครับ
อ่า ที เอ็ม พี อยู่ไหน
เปเทเรียครับผม
คาเฟ่เทเรียเป็นไปได้อยู่อ่าผมจะบอกให้ว่าศพอยู่ไหนศพที่ผมเจออยู่ในห้องไฟครับตอนฟองเติมน้ำมันมีใครอยู่กับฟองบ้าง
พี่ใหม่พี่พี่เดินออกมาจากห้องไฟตอนที่ฟองเติมน้ำมันไม่ใช่หรอพี่
ก็พี่ลงไปสแกนตัวมา
ฮะลงไปสแกนสแกนตัวไม่อยู่ข้างบนพี่สแกนตัวไม่ได้ลงเลยพี่สแกนตัวอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
ไม่ลงลง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกู
ลงห้องไฟ
เดี๋ยวนะงั้นใครอยู่กับสีเขียวที่ห้องแอดมินบ้าง
เฮ้ยเคเคอย่างงี้ใครใครใครตอนแรกใครอยู่ห้องไฟตอนแรกใครอยู่ห้องไฟคนเดียว
ไม่รู้
พี่ใหม่
ห้องไฟผมไม่ได้ไปเลย
พี่จำ
คนที่ถ้าถ้าหลักฐานทั้งหมดผมว่าฟองน้องฟองอ่ะใกล้สุดแล้วเว้ย
เลยพี่อยู่ทางขวา
ถ้าฟองอยู่น้ำมันคือฟองใกล้ศพสุดแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่แต่ตอนแต่ตอนแรกอ่ะที่ผมดูดูดูห้องดูห้องไอ้ไฟอ่ะดูห้องแอดมินอ่ะ
เอาไง
ห้องไฟมันมีสองคนอ่ะ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย skip เหรอ
แต่ฟองไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปใน
ผมไม่ได้ไป
skip ไหม skip ไหม
พี่ใหม่พี่ใหม่หลุดมาแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ไป
พี่ใหม่บอกว่าพี่ใหม่ออกมา
ไป
เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว
อยู่ห้องพยาบาล
แอนตัวห้องไฟไอชิบหาย
ชิบหายไปไปเลย ไปเลย
ไฟ
ไม่งั้นก็ฟ้องหิวอ่ะมีแค่สองคนอ่ะ
ไม่ได้เป็น
ชิบหายแล้วอีอ่ะ ขอโทษขอโทษ เขาเขาโป๊ะอ่ะเขาหลุดอ่ะเขาได้ไม่บอกว่าเขาสแกนตัวซึ่งแบบมันไม่ใช่อ่ะห้องไฟมันไม่มีสแกนตัว โหแล้วนายชงกาแฟต่อไปก่อนนะ
รอบนี้ DoubleK ไม่ได้เป็นคนโหวต
ใครอยู่ไหน
โอ้โหจะให้ผมโหวตทุกรอบเลยก็ไม่ใช่เปล่าอเล็ก
เดี๋ยวไทยอัน
อยู่ ห้องกล้องวงจรปิด
ฮะ
อ๋อ อยู่ห้องกล้องวงจรปิดเพิ่งเดินขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็สวนกับพี่ JAIRAW และพี่อเล็กที่เดินไปด้วยกัน
พี่ว่าฟองเนี่ยฟองกำลังจะโบยพี่นะฟองตอนนี้
ไม่ฟอง
ผมว่า
ออกมาจากห้องไฟ
ผมสงสัยฟองแต่เว็บเมื่อกี้แล้วนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่จ จริงๆคือฟองอ่ะออกมาจากห้องไฟพี่คือฟองไปทำ quest ที่ห้องไฟใช่ป่ะแล้วฟองก็ออกเดินมาเติมห้องน้ำเอ่อน้ำมันครั้งสุดท้ายอ่ะตรงซ้ายล่างสุดแล้วก็เดินขึ้น แล้วตรงนั้นอ่ะเจอพี่ใจร้าวเดินนำไปแล้วพี่อเล็กอ่ะยืนอยู่แล้วก็เดินตามพี่ใจร้าวไป แล้วฟองก็เดินขึ้นกล้อง คือฟองมันจะมี quest ตรงข้างขวาตรงกล้องอ่ะ ที่มันเป็น quest ดึงไอ้นี่ขึ้นอ่ะเออฟองก็ไปกดแล้วก็มีคน report ฟองก็เลยบอกว่าฟองอยู่ในห้องกล้อง
ทำไมพี่เล็กยังไม่ตายพี่เล็ก
โอ้พี่โอ้พี่เป็นฆาตกรยังไงล่ะ ไม่ได้นั่นล่ะ มึงบ้าปะเนี่ยฮัลโหล
เอ้ยมึงล้อเล่นอย่างนี้กูเชื่อนะเว้ยมึงมาล้อเล่นตอนนี้กูเชื่อหมดนะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้อยู่กับพี่ใจร้าวพี่ไม่เคยใจร้าวเจอใจร้าวมาก่อน
พี่อยู่กับพี่ใจร้าว
เจอกับพี่ฟองพี่เล็กอยู่ไหน
พี่เดินพี่เดินมาทางเอ่อตรงกลาง เดินไร้สาระของพี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินมาทางขวา ตอนนี้กำลังจะทำ quest อยู่แถวๆเอ่อที่มันกดลูกบอลน่ะ
เฮ้ยขวาล่างเหรอ
ขวาล่างไง
ขวาล่างใช่ไหมห้องไอ้นี่ปะ
อะไรนะ
หน้าห้องแอดมินศพอะ
ผมว่าฟองวูบบ้วยผมว่ะ
อันนี้โหวตอะไร
อยู่กับพี่อเล็ก
ผมว่าตอนนี้ก็มีแค่อเล็กกับฟองแล้วแหละ
จริงๆฟองไม่ได้เป็น
เพราะว่าพี่ใหม่ออกแล้วตามหลักการถ้าถ้าพี่ใหม่กับน้องฟองคือคนใดคนหนึ่งเป็นน่ะตามที่เคเคบอก
โหวตโหวตอะไรเนี่ยโหวตอะไรกัน
เหลือหนึ่งตอนเนี้ยฟองโหวตพี่อเล็ก
โหวตพี่อเล็ก
ฟองเห็นพี่อเล็กจริง
อเล็กมึง
ฝากเคเคกับฟองหิวด้วยสองคนแล้วคนมั่ว
อเล็กมึงอย่ามาแถอเล็กมึงไปไอคนชั่วไป เอ้า ฟองแล้วแหละ กูแบกเองกูแบกเอง กูแบกเอง โอ้ย โอ้ยได้ค่าใจร้าวได้โบยความผิดให้ ที เอ็ม พี ตานี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยฮะได้ค่าพ่อบ้านด้วย โอเค ทุกคนครับผมรีบมากดก่อนที่จะมีคนเสียชีวิตครับ
ให้ให้เสียชีวิตก็ดีนะ
อ้าว
เพราะว่ามัน เหลือง่ายมากเลย
ฆาตกรเหลือแค่หนึ่งตอนเนี้ย
อ๋อเออ
เราแยกแยกกันไปทำ quest
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ก็ได้ skip ก็ได้แต่ว่าผมแค่ รู้สึกว่าเมื่อกี้ถ้า ที เอ็ม พี มันพูดความจริงอ่ะมันน่าสงสัยฟองมากเลยนะ
ไม่แต่ว่าคือฟองอ่ะเห็นพี่ใจร้าวไปกับพี่อเล็กจริงๆแต่ว่า ตอนเนี้ยคือพี่เคเคอ่ะกำลังกำลังกำลังคิดว่าฟองเป็น
ใช่มันต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเหลืออยู่สองคนอ่ะที่อยู่ด้วยกันอ่ะใช่ไหม แต่ก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าฟองเป็นทำไมฟองไม่ฆ่าพี่วะ
ฟองไม่ได้เป็นฟอง กำลังไล่ทำ quest อย่างขยันขันแข็งกำลังกรรมกรเนี่ย
กรรมกรก็มา
กำลังเป็นกรรมกรเนี่ยจริงๆทำเพื่อทุกคนทำเพื่อ around the world
งั้น skip ก็ได้นะ
เกมเกมแรกที่ผมคิดแล้วกันที่ mark ไว้สามสีอ่ะแล้วมันมีรอดอยู่สีหนึ่งอ่ะ พี่ดีเคครับ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยฟองก็โหวตมั่วนะเนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ งั้นงั้น play safe ดีกว่าทุกคนผมว่า skip แล้วทำ quest ดีกว่า
ฟองฟองเหลือ quest เยอะ
ได้ได้ได้
skip ทำ quest ดีกว่า ดีกว่ามาโบยให้คนบริสุทธิ์เด้งออกไป
แต่ถ้าป๊อกป๊อกป๊อกโดนครับเป็นปากปากสีขาวแล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตายคนแรก
ป๊อก ไม่ได้แล้วป๊อกสีอะไร มีทางเดียวแล้วป๊อกคือสีน้ำตาลเหรออ๋อโอเค ป๊อกคือสีน้ำตาล ผมต้องฆ่า ผมต้องฆ่าสีน้ำตาลอย่างเดียวแล้วว่ะ แล้วก็โบ้ยให้ฟองเป็น มันมีทางเดียวแล้วเว้ย ดับไฟสักหน่อย
Yellow C A R D 이 선 넘으면 침범이야.
โอ้ สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหทุกคนแบบ โอเคเคทุกคนเลยอ่ะ
We are the champion.